กราบสวัสดีนะครับวันนี้ เจอหมอยิบอีกแล้วนะครับ ก็แจ้งข่าวสารนะครับคืนนี้ก็เป็น คืนที่หมดนะครับ กิจกรรม ที โอ ที เอส นะครับผม สิ้นสุดภายใน เที่ยงคืนนี้นะครับหลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะหมดเวลากิจกรรมนะครับจะกลายเป็น limited ในทันทีนะครับนี่การเป็นการเสริมทีมครั้งท้ายสุด และสุดท้ายของปี ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะครับ แบบเต็มตัวนะครับนี่ตรงนี้ก็มีสามร้อยกว่าล้านครับแล้วก็ขายตัวนักเตะไม่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับ นักเตะมาก่อนนะครับนี่ รับไปเลยครับโอเคนะครับผม ครับมีเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็ ก็จะมาซื้อ พวกนี้นะครับกิมมิคนะครับผม ซื้อตั้งมาเลยนะครับ สามร้อย สิบโอเคซื้อไปนะครับ แล้วก็ ซื้อพวกนี้ครับนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารับกันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมูลค่า สี่พันสามร้อย ล้านนะครับมี มาโคตอลงโซนะครับซูเชกนะครับอาริซิวามิกิโกลิซาวิดกิลิสนะครับตัวท็อปนะครับโคเลสตานะครับคอมปิเน่นะเอเจลิโนมาติเนสนะครับโอเค เสริมทีมครั้งสุดท้ายของปี ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะครับย้ำนะครับทีมนี้เป็นสายฟรีนะครับไม่เคยเติมเงินนะครับใน เอ ดี นี้ ต้อง อดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็อดใจรอแล้วก็ต้องดวงดีนะครับต้องมีดวงสุดๆนะครับผมมา โอเคนะครับนี่ก็คือนักเตะ ในทีมของอีฟนะครับนี่ นี่คือนักเตะในทีมของอีฟนะครับนี่ตัวท็อปนะครับ ครบหมดเลยนะครับผมนี่ ปัปเป้เลฟฟอร์ดนะครับอาร์เลนนะครับรูเบนเดียสนะครับมิเซนเมาส์นะครับ มีชันโชคนะครับ เยอะมากนะครับเยอะแยะนะครับแล้วก็ แล้วก็อยู่ในนี้อีกด้วยครับนี่ นี่นะครับอยู่ในนี้ด้วยครับเยอะมากนะครับ เอาลงไม่หมดนะครับต้องสลับสับเปลี่ยนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วที่เหลือผมก็จะซื้อจนหมดนะครับมีซื้อไปได้หนึ่งสองสามตัว ก็ครบครับสายฟรีสวัสดีครับ